สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวราศีกรกฎทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกรกฎค่ะว่าในช่วง เจ็ด วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีสุดช็อกอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน เจ็ด วันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านเลยนะคะ เรื่องราวข่าวดีสุดช็อกของคุณใน เจ็ด วันค่ะ ชาวราศีกรกฎ ข่าวดีสุดช็อกของชาวราศีกรกฎใน เจ็ด วันนี้ หก ดาบ มีอุปสรรคหน่อยนะคะ เหนื่อยหน่อยนะช่วงนี้นะคะ Two of Cups ล้านะคะ แต่ก็มีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ Two of Cups พลังงานของความรักความสัมพันธ์ สี่ถ้วย บางสิ่งอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจ ในช่วงนี้มันก็อาจจะมีอะไรอุปสรรคเกิดขึ้น มีการสะดุดเกิดขึ้น มีอะไรที่ช้าๆ อืดๆ เหนื่อยๆ นะคะ หาวิธีผ่อนคลายเบาสบายให้กับตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นความเครียดสิ่งแวดล้อมภายนอก เรื่องของงาน เรื่องของความรู้สึกนะคะ หรือว่าการพบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง เช่น Soul Connection ความรักความสัมพันธ์นะคะ อะไรบางสิ่งที่มันจะต้องใช้เวลาในการลงตัว timing ของความรักนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจช่วงนี้ ความกระวนกระวายนะคะ อะไรที่ต้องใช้สมาธิสติความสงบความสุขกับตัวเองนะคะ คุณกำลังได้พบเจอกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีความแตกต่าง คุณกำลังได้เจอความรักความผูกพันที่เป็น Soul Connection ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้า ความรักอะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นความรักที่ เป็นอุปสรรคมาก แล้วก็มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกข์ ทุกข์เหลือเกิน มีแต่ทุกข์ มีแต่เสียน้ำตา นั่นคือสัญญาณความรักที่เป็น toxic ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ที่จะเลือกหนทางใหม่ที่ดีกว่า แต่คนรักของคุณจะต้องเป็นคนที่ส่งเสริมให้กันและกัน ในเรื่องของการงานการเงินเข้าใจให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ที่เป็น Soul Connection แล้วก็ความรักคู่รักหรือถ้าคุณโสดตอนนี้คุณรู้สึกมีทรายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างว่าคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งคุณต้อง enjoy ออกไปหาสิ่งใหม่ๆในชีวิต แล้วคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดใจเปิดทางในช่องทางใดก็ตาม อุปสรรคในอดีตที่ผ่านมาความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรกำลังจะเกิดขึ้นที่เป็นอุปสรรคหัวใจหรือว่าความวิตกกังวลที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ปล่อยวางสิ่งสิ่งนั้นลง มีสมาธิมีสติกับตัวเองเสมอ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ตาม ทุกช่องทางมันมีมิจฉาชีพหมด เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณในตัวตนของคุณความรู้สึกของคุณถ้าเอะใจกับเรื่องอะไร นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี เพราะว่าคุณกำลังได้พบเจอสัญญาณที่ดีกว่าค่ะ เช่นความรักที่ดีคู่ชีวิตที่ดี เส้นทางหนทางชีวิตที่ดี แต่กว่ามันจะได้มามันต้องแบบเหนื่อยหน่อยนะ แต่มันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ข่าวดีของความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ในเรื่องของการงานช่วงนี้ ก็จะหนักหน่อยแล้วก็เหนื่อยหน่อยเช่นกันแต่แน่นอนค่ะ สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ากับการงาน แล้วก็การเงินที่อยู่ในกระเป๋าเรานั่นเองนะคะ สามถ้วยความสุขการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณรู้สึกว่าสละโสดแล้วเป็นโสดแล้วมีเกณฑ์ได้ออกเดทพบเจอพบรักนะกับใครบางคนหรือว่า ได้ออกไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงในช่วงช่วงนี้แล้วรู้สึกว่าได้พบเจอกับใครหรือว่ามีเพื่อนแนะนำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้นะคะ connection ดีๆเพื่อนดีๆแนะนำเรียนรู้กันแบบเพื่อนไปก่อนใจเย็นๆเพราะว่าพลังงานที่แตกต่างคุณอาจจะเจอใครที่เขามีความเป็นคนรับผิดชอบมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็เป็นคนที่มีไฟมีพลังมี passion สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะดูแล support คนรักได้คือมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคุณมีความเป็นผู้ใหญ่สูงแต่ถ้าใครเป็นคนที่เข้ามาฉาบฉวยอย่างที่บอกไปตัดจบได้เลยนะคะ สามถ้วยความสุขความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนคุณอาจจะได้ตัดสินใจที่จะ ไป ตรงนี้ไปตรงนั้นได้ตัดสินใจที่จะคุยกับใครใหม่ๆใครบางคนอาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกมีความสุขมีพลังงานที่ดีในช่วงช่วงนี้นะคะ หรือมันไม่ดีเหลือเกินค่ะรู้สึกเบื่อเหลือเกินสามถ้วยสี่ถ้วยคือการ enjoy enjoy กับชีวิตของตัวเองชีวิตโสดชีวิตที่กำลังที่จะมีอะไรก้าวหน้านะคะเพราะว่าการเคลื่อนไหวพลังงาน energy ในตัวตนของคุณสำคัญมากๆในช่วงช่วงนี้แล้วก็อาจจะต้องทิ้งปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นลบๆหรือบางทีคุณอาจจะต้องคุยกับตัวเองคิดกับตัวเองซิว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะต่อไปคิดแล้วตกผลึกอะไรยังไงถ้าถ้ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไว้ก่อนอะไรที่มันฝืนอะไรที่ต้องพยายามแล้วมันหนักมันเหนื่อยเหลือเกินทิ้งมันไว้นะคะสัญชาตญาณความรู้สึกอะไรที่มันโฟลว์มันมีความสุขมันเติมพลังมันมีพลังมันใจฟูมันมีพลังดีเหลือเกินนั่นคือสัญญาณที่คุณจะต้องค่อยๆซึมซับแล้วค่อยๆเดินหน้าแล้วก็เลือกต่อไปอะไรที่มันดีที่สุดนะคะในชีวิตของเราที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็ทบทวนกับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นสี่เหรียญ การรอคอยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะใจเย็นๆก่อนในช่วงช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นในการ ที่จะแบบ ทำอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะรอคอยเรื่องของการเงินอาจจะรอคอยบางอย่างมันอ่อนล้ามันเหนื่อยล้าแน่นอนค่ะมีทั้งข่าวดีเกิดขึ้นมีทั้งความอ่อนล้าเกิดขึ้นก็ พยุงหัวใจตัวเองให้มีพลังมีความเข้มแข็งแข็งแรงไว้สิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะหวงแหนความเป็นความตัวความเป็นตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าอะไรก็ตามนะคะคิดประมวลผลกับบางสิ่งบางอย่างก่อนเช่นการเงินรายรับรายจ่ายลดรายรับเพิ่มรายรับตรงนี้จะทำไงไม่เหนื่อยก็ไม่ได้เงินมานะคะไม่เหนื่อยก็ไม่ได้สิ่งที่คุ้มค่ากับการรอคอยเพราะฉะนั้นช่วงเจ็ดวันนี้ก็มีสิ่งที่ต้อง control และควบคุมนะคะ แล้วก็ยิ่ง control ควบคุมตัวเราเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามอารมณ์นะคะ อารมณ์ความอีโก้ความใจร้อน สองเรื่องนี้ อะไรที่มันมีความสุขปล่อยวางไว้นั่นคือสัญญาณที่ดีมากๆ อะไรมากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดี เพราะฉะนั้นก็จะต้องแบบ balance ปรับสมดุลหาความสุข เหนื่อยแล้วจากงานแล้วช่วงนี้ก็ต้องหาเวลาผ่อนคลายกับตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าจะต้อง ลองคุยกับตัวเอง ลองหาเวลาส่วนตัวให้กับตัวเองเพื่อผ่อนคลาย success ค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เดินหน้าไปต่อเลย take action กับตัวเองสำคัญมากๆ แล้วความรักความสัมพันธ์อาจจะมีใครเข้ามาขอคุณเดท หรือมา take action กับคุณ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ หรือว่าการ commitment เจอคู่ชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ success ประสบความสำเร็จรอคอยคุณอยู่นะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ